สวัสดีครับพี่น้องคนเผาถ่านช่วยโลกทุกท่านครับวันนี้มีเตา มาแลกเปลี่ยนครับเตานี้เราเรียกว่าเตาโพรงหนู หรือเตาโพรงหนูนะครับ คนอีสานบ้านเราเวลาหน้าแล้งเราก็มักจะไปขุดหนูขุดอะไรตาม ขอบสระใช่ไหมครับตามขอบสระเนี่ย นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่เราจะสามารถทำที่กักเก็บความร้อนเพื่อสตาร์ทเตาก็คือจุดเตาให้เตาเผาถ่านไร้ควันเนี่ยมันสติด มันจุดติดได้ง่ายนะครับจุดติดได้เร็ว นะครับ ก็ <coughs> เตาเนี้ยต้นทุนก็คงไม่เกิน 1,000 บาทนะครับคิดเป็นค่าถังเหล็กเนี่ยก็น่าจะประมาณ600 บาท ซื้อได้ถูกกว่านี้ก็มีนะครับแล้วก็ค่ามาทำฝาเอาให้ช่างในชุมชนเชื่อมให้ หักงอแบบนี้ครับ ดัดควันกลับลงมาเผาเรียงด้านล่างอันนี้ทุกท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ แล้วไอ้ตัวฝาเตาเนี่ยที่เราทำแบบนี้ก็เนื่องจากว่า ถัง200 ลิตรเนี่ยมันบางครับมันบางไม่ถึงมิลด้วยซ้ำไปเวลาเราเผาเนี่ยถ้าเป่าแก๊สอยู่ที่เดิมตลอดเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณสัก10 ครั้งเนี่ยก็ทะลุแล้วนะครับ แต่ถ้า เราสามารถหมุนมันไปนะครับเผาสัก 2-3 ครั้งหมุนมันไปหน่อยนึงให้บริเวณที่ถูกเป่าก๊าซใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ชนกับไอตัวถังโดย ที่เดิมตลอดเนี่ยมันก็จะทนขึ้นนะครับใช้ได้คุ้มค่ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ฝาเนี่ยมันไม่ได้โดนความร้อนมากนะครับมันโดนความร้อนไม่ถึง400 องศาหรอกครับเพราะฉะนั้นมันทนไม่ต้องห่วง เปลี่ยนถังมาซื้อถังแบบเดิมมาให้ฝามันกริบเข้ากันได้เนี่ยก็จะเปลี่ยนถังไปได้ตลอดนะครับ ส่วนในตัวเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นครับแต่ราคาไม่แพงครับซื้อทีเดียวเหมือนกันครับ เซรามิกไฟเบอร์เนี่ย ผมเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ค่าเซรามิกไฟเบอร์ ซื้อมาทีนึงถึงแม้ว่าเขาจะขายกล่องละแพงกล่องละเป็นเกือบพันแต่หนึ่งกล่องมันใช้ได้หลายเตาเป็นหันออกบวกลบมาแล้วไม่เกิน 1,000 บาทนะครับต้นทุน เตาตัวนี้นะครับจากการทดสอบเนี่ย มันก็เป็นเตาอบไบโอชาเนี่ยแหละเตาอบถ่านไร้ควันขนาด เราเรียกถัง200 ลิตรก็จริงแต่ว่าวัดดูแล้วคำนวณดูแล้วมันก็จะประมาณ250 ลิตรนะครับความจุของมัน อุณหภูมิสูงสุดประมาณ500ถึง550คือ450ถึง550เพราะว่าเตา มันก็ขึ้นอยู่กับไม้ข้างในว่าเป็นไม้ชนิดอะไรนะครับ ยังไงมันก็ประมาณนี้วัดดูแล้วนะครับเป็นระยะอุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการนำมาทำถ่านบำรุงดินนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมว่าไปในคลิปหนึ่งนะครับเขาก็ทดสอบอะไรกันมาแล้ว ระยะเวลาเผาเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงแต่ว่าต้องรอให้เย็นนะครับสรุปแล้วเนี่ย วันหนึ่งก็จะเผาได้1 ครั้งตื่นแต่เช้าปุ๊บใส่บรรจุปั๊บนะครับ แล้วก็ถ้าสามารถเอาความร้อนนั้นไปทำกับข้าวได้จะ work มากเลยครับตอนนี้ช่างแหลม <laughs> ที่เราไปทดสอบกันเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะโชว์ภาพต่อไปครับกำลังมอบโจทย์ท่านอยู่ว่าให้ลองไปทำสิ ว่าเอาความร้อนนั้นไปใช้ในการทำกับข้าวได้ไหมนะครับ ความจุไม้เนี่ยถ้าไม้แห้งสนิทก็ประมาณสัก60โลนะครับ ความจริงอยากจะแนะนำให้ใส่ไม้แห้งสนิทนะครับไม่อยากให้ไปใส่ถึงไม้เปียก ไม้หมาดอะไรมันเผาติดยากนะครับมันเปลืองไม่คุ้มค่า นะครับ เพราะว่าเราเผาใช้เองแล้วก็เผาถ่านบำรุงดินเนาะเราไม่ได้เผาวันนี้นะครับ อันต่อมาก็คือถ้าได้ถ่านก็ได้ประมาณสัก10โลถึง20โล นะครับก็แล้วแต่ชนิดไม้อันนี้คือเตาโพรงหนูหรือเตาโพงหนูครับ นี่ครับ ช่างแหลมครับอยู่ที่บ้านลาดอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามทำอย่างดีเลยครับก่ออิฐขึ้นมาขุดหลุมลงไป ตรงขอบสระนะครับแล้วท่านก็ทำแบบนี้ นี่ ก่ออิฐแดงนี่แหละครับแล้วก็ลวดขึ้นมาปุ๊บนะ ไปดูคลิปครับอันนี้คือเผาจุดติดใหม่ๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย พอเผาไปสักพักหนึ่งประมาณสัก40นาทีนะครับ30นาทีก็จุดติดนี่แก๊สติดไฟแล้วก็ปล่อยเลย นะครับ นี่ครับเตาโพรงหนูแนะนำครับสำหรับพี่น้อง ที่ไม่ต้องไปลงทุนเยอะเผาถ่านใช้เองที่สวนนะครับทุกท่านลองดูลองทำไปใช้ถ้ามีปัญหาเรื่องใดๆติดต่อทักผมมาครับไปช่วยเผาถึงที่เลยครับถ้าไม่ไกลเกินไปนะครับสวัสดีครับ